ส่งงานจ้า ส่งงานเครื่องเล่น ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของงานพี่โกเอ็มมิวสิกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ ในราคาที่แบบว่า save กระเป๋าเงินมากๆนะคะ โอเค ไปพี่ท็อปทดสอบส่งงานกันจ้ะ
โอ้ยไม่หลับนะ
อันนี้พี่ท็อปจะต่อบลูทูธนะคะ ช่วงนี้ส่งคลิปก็จะใช้แบบว่าซาวรัวๆเลยนะ ต่อต่ออย่างเดียวเลย โอเค ไปออกได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเสียบสายเข้านะคะ
ไม่ได้เปิดเครื่องเล่น
ไม่ได้เปิดเครื่องเล่น
เราเปิดเครื่องเล่นมา
ต่อไปก็จะใช้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็ต่อเข้ากับ ซี ดี นะคะ ขอแบบว่าแค่แบบ สิบวิอย่างเงี้ยพี่ท็อป <laughs> สิบวิได้ไหม
น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่นะมันไม่น่าจะ
<laughs> ไปจ้า
พาติดติด
สัญญาณมาแล้ว
โอเคสัญญาณมาแล้ว เปิดแท่นแล้วก็มาเลย
อ้าวเรามีเพลงนี้ด้วยเหรอ
มีสิ นี่มันแผ่นเก่า
อ๋อแผ่นเก่า แต่เราไม่เอาแผ่นใหม่แล้ว
ไม่รู้
อะไรเหรอ โอเค พอ
อ่าไม่ติดลิขสิทธิ์แต่แบบหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์
<laughs> ต่อไปแฟลชไดรฟ์ค่ะพี่ท็อป
เปิดได้
แฟลชไดรฟ์ค่ะ
โอเคสัญญาณมาเปิดแท่นเปิดเลย
แฟลชไดรฟ์ค่ะ <laughs>
แบบลบลิขสิทธิ์
โอเคลบลิขสิทธิ์ส่งงานค่ะ นี่ก็ต้องขอบพระคุณออเดอร์จากลูกค้ามากๆนะคะ เข้ามาแล้วนะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ บลูทูธ ยู เอส บี นะคะ ราคาไม่แพงมาจัดได้เลย โกเอ็มมิวสิกจ้า